สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำนายกันเกี่ยวกับเรื่อง การงานการเงินของชาวราศีเมษนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นี้ค่ะ ค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ ก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 21 มีนาคม ถึงวันที่ 20 เมษายนค่ะ การทำนายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ เราจะแบ่งการทำนายออกเป็น 3 ช่วงนะคะ จะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ แล้วก็เป็นการทำนายสำหรับคนที่ทำอาชีพอิสระ หรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ แล้วก็ช่วงสุดท้ายจะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่ว่างงานอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ว่าชาวราศีเมษนะคะ ที่ทำงานประจำนะคะ เดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ เป็นอย่างไร ค่ะ คุณได้ไพ่ ราชาถือไม้เท้านะคะ ไพ่อัศวินถือดาบค่ะ แล้วก็ไพ่10ดาบนะคะ เดือนนี้นะคะ คนที่ทำงานประจำนะคะ จะมีผู้ใหญ่นะคะ เข้ามามีอิทธิพลกับคุณนะคะ อาจจะเป็นเจ้านายหรือว่าคนที่มีอายุมากกว่านะคะ เป็นชาวธาตุไฟเหมือนกับชาวราศีเมษนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวราศีสิงห์หรือว่าราศีธนูก็ได้นะคะ ที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เดือนนี้นะคะ งานหนักพอสมควรเลยค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ มีงานเข้ามานะคะ ให้คุณ ต้องเหมือนกับว่า ฝ่าฟันอุปสรรคอะค่ะ เป็นงานที่ยากนะคะ หรือว่าปัญหาที่เข้ามานะคะสำหรับเรื่องการงานเป็นเรื่องที่แก้ลำบาก แต่คุณสู้เต็มที่ค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ คุณสู้ไม่ถอยนะคะ แล้วก็คุณค่อนข้างที่จะเหมือนเป็นคนที่มีประสบการณ์ด้วยหรือเปล่านะคะผู้ใหญ่ไว้วางใจนะคะ ให้คุณเนี่ยเป็นคนที่แก้ปัญหาหรือว่านำทีมนะคะ ที่จะสู้นะคะค่ะทำให้คุณน่ะเหนื่อยเหมือนเดือนนี้คุณทำงานหนักนะคะ คุณค่อนข้างเหนื่อยระวังที่จะป่วยนะคะ เหมือนคุณพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ ค่ะยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ ค่ะจบคำทำนายสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวทำฟรีแลนซ์หรือว่าทำอาชีพอิสระนะคะ เดือนนี้คุณได้ไพ่ Temperance ค่ะ ไพ่ The Devil นะคะ ไพ่ The World ค่ะ ค่ะ เดือนนี้นะคะ คนที่ทำอาชีพอิสระหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณเหมือนพยายามประคับประคองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ให้อยู่ในจุดที่ลงตัวนะคะ ทำให้เกิดความสมดุลนะคะ เหมือนกับว่าเดือนนี้ค่ะ หรือว่าเดือนที่ผ่านมา คุณอาจจะเจอกับ คนที่สร้างปัญหาให้คุณนะคะ หรือว่าคนที่เข้ามามีแบบเหมือนมา เป็นอุปสรรคนะคะสำหรับคุณนะคะค่ะ รู้สึกว่าปัญหาเนี้ยจะเป็นปัญหาที่คุณจะแก้เหมือนแก้ไม่ตกนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ เหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรแหละเนาะนะคะไพ่เดวิลขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นช่วงที่ยากลำบากนะคะ ให้คุณอดทนไว้นะคะ เมื่อถึงเวลานะคะ ปัญหานี้จะคลี่คลายได้เอง แต่ในเดือนนี้อาจจะยังต้องทำให้คุณหนักใจทำให้คุณต้องแบบ เหมือน balance นะคะ ก็คือ ทำให้ทุกอย่างลงตัวแบบสมดุลนะคะ ค่ะเดือนนี้คุณอาจจะเข้าไปทำงานที่ สำหรับคนที่รับงานนะคะ อิสระอาจจะเข้าไปทำงานที่คุณยังไม่เคยที่จะแบบทำมาก่อนนะคะ หรือว่าเป็นงานที่ต้องติดต่อกับชาวต่างชาตินะคะ ต่างภาษานะคะ หรือว่าเป็นงาน กับคนที่เหมือนกับว่าอยู่ค่อนข้างห่างไกลนะคะ เป็นงานที่ต้องติดต่อกับทางไกล หรือว่าติดต่อผ่านโซเชียลนะคะ ค่ะ ยังไงก็ระมัดระวังนะคะ เพราะว่าปัญหาบางอย่างอะค่ะ เกิดขึ้นแล้วนะมันแก้ลำบากนะคะ เดือนต่อไปอาจจะดีขึ้นแต่ว่าเดือนนี้นะคะ ยังต้องระวังอยู่นะคะสำหรับคนที่ทำอาชีพอิสระ หรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ค่ะ จบคำทำนายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าคนที่ว่างงานนะคะ เดือนนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ ได้ไพ่6ดาบนะคะ ไพ่ The Lover ค่ะ แล้วก็ไพ่6ถ้วยนะคะ เดือนนี้นะคะ คนที่ว่างงานเนาะ รองานรอความหวังรอคำตอบนะคะ เดือนนี้โอกาสยังมาไม่ถึงนะคะ หรือว่าคำตอบที่บอกว่าจะได้นะ เดือนนี้ยังไม่ได้นะคะ งานที่คุณรอคอยอาจจะ เหมือนไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องความรักคู่รักนะคะ หรือว่าคนรักของคุณนะคะ หรือว่าคนที่คุณติดต่อด้วยนะคะ เป็นคนเก่าๆนะคะ เป็นเพื่อนเก่าหรือว่าที่ทำงานเก่าเจ้านายเก่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ที่คุณแบบเหมือนว่ารอคอยนะคะ เขาอาจจะแบบว่าบอกว่าอาจจะช่วยคุณได้อะไรแบบเนี้ย อาจจะมีคนเข้ามา เหมือนว่าหยิบยื่นความช่วยเหลือนะคะให้คุณแต่ว่า อาจจะมีการแค่เริ่มคุยกันนะคะ แต่ว่าคำตอบจะยังไม่ได้เดือนนี้ถึงแม้ว่าคุณใจร้อนอยาก น่าจะได้คำตอบเร็วๆอะไรแบบนี้แต่ช่วงเวลานะคะก็ยังมาไม่ถึงนะคะก็ขอให้ชาวราศีเมษที่ว่างงานเนาะใจเย็นอีกสักนิดนะคะ เมื่อถึงเวลานะคะคุณก็จะได้คำตอบเองนะคะแต่ว่าเดือนนี้ก็อดทนรอก่อนค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะค่ะจบคำทำนายเกี่ยวกับเรื่องการงานเดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องการเงินต่อนะคะว่าชาวราศีเมษเดือนกุมภาพันธ์นะคะ 2564 นี้จะเป็นอย่างไรค่ะ เดือนนี้ได้ไพ่9ดาบนะคะ แล้วก็ไพ่1ดาบค่ะ ไพ่10ไม้เท้าค่ะ เดือนนี้ชาวราศีเมษรู้สึกค่อนข้างหนักใจเหมือนกันนะเรื่องการเงินนะคะหลายท่านกลุ้มใจนอนไม่หลับนะคะหลายท่านรู้สึกว่ามีภาระต้องจ่ายเยอะนะคะ แต่ว่าก็จะมีเงินนะคะเข้ามานะคะหมุนเวียนเข้ามาเนี่ยค่ะคุณผ่านพ้นไปได้นะคะบางครั้งคุณอาจจะกลุ้มใจมีภาระที่ต้องรับผิดชอบเยอะนะคะแล้วก็รู้สึกว่าไม่รู้จะผ่านไปได้ยังไงแต่ชาวราศีเมษก็ผ่านไปได้นะคะสำหรับเดือนนี้นะคะก็ยังไงก็ ความกุ้มใจก็มีค่ะแต่ว่านะคะก็ขอให้คุณสู้นะคะชาวราศีเมษนะคะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ยากลำบากสักนิดนึงนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณสู้นะคะเพราะว่ามีไพ่1ดาบขึ้นมานะคะคุณสู้ได้อยู่แล้วค่ะเดือนนี้นะคะคุณจะผ่านพ้นไปได้นะคะถึงแม้ภาระต่างๆจะมากมายนะคะค่ะจบคำทำนายนะคะสำหรับเรื่องการงานการเงินของชาวราศีเมษในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วยขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ